สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ ในคลิปนี้เราจะมาจัด tier list คู่สีนะครับว่าเอ้ยตัวละครแบบคู่นี้มึงไต่ rank แบบสบายมากๆ นั่นเองคือถ้าเปรียบเทียบเหมือนเกม อาร์ โอ วี คือคุณ draft ตัวละครมาแบบ โอ้โห แทบแทบจะชนะอยู่แล้วอะเรียกงี้เลยดีกว่านะครับเอามา เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่ามีตัวไหนสำหรับสีอะไรบ้าง ซึ่งผมจะบอกหมดเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะสรุปว่าถ้าเป็นผมเนี่ยจะเล่นคู่นี้แหละ เพราะว่ามันไต่ rank ดีที่สุดแล้ว แล้วแบบแม่ง draft มาคือแบบมึงแทบจะชนะทุกอย่างแล้วอะนะ โอเคปะเอามา เดี๋ยวอย่างแรกเลย ขอเลิกจากสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมาก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับที่ผมจะบอกก็คือคู่นี้ แต่ถามว่าคู่นี้ข้อเสียคืออะไร แพ้ใครครับ แชงใช่ไหม ถูก แต่สีน้ำเงินเนี่ย ต้องคุยกันตามตรงว่าไม่มีตัวไหนสามารถฆ่าแชงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนกับสีแดงอะสีแดงเอาโซโลฆ่าแชงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีนะเว้ย สีน้ำเงินไม่มีนะ จนแพทปัจจุบันก็ไม่มี เอาว่าตัวที่สามารถฆ่ามันได้คือแค่คิดรอ เท่านั้น ดังนั้นไอ้คิดรอตัวเดียวเนี่ย มันเลยบวกได้กับทุกคน แต่คิดรอแพ้หนักๆคือใครบ้างครับ หนึ่ง คิงล่างหมัดนะ แล้วก็สองนิกะตอนที่มันหมัดวานอลงมานั่นแหละ ก็คือมีสิทธิ์ล่วงเลยทันที มันแพ้หลักๆแค่สองตัวนะครับ แต่ถามว่านิกะมันก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันก็มีจังหวะหลบนู่นนี่นั่นเนาะ แต่แพ้จริงๆคือคิงมากกว่า เจอหมัดเดียวคือหลับ เพราะว่ามันโจมตีทีเดียวมันเพิ่ม def แล้วไง ตัวไหนก็ตามที่มี def คือเสร็จคิงทุกตัวเลย นั่นเองนะ อันนี้คือสีน้ำเงิน ดังนั้นผมสรุปได้เลยว่าสีน้ำเงินเป็นสีที่ไม่น่าเล่นมากที่สุด ตอบชัดเจนนะ ไม่น่าเล่นมากที่สุด เพราะการ draft ตัวยากที่สุด โอเคไหม แต่ถามว่าจะเล่นไม่ได้เลย ก็ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น เกมไหนเจอนิกะเยอะ เช่น เยอะของผมเนี่ย สองถึงสาม ตัว นิกะนะ ย้ำที่นิกะ เล่นคิดรอ แต่คุณก็รู้อยู่ใช่ไหมว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถไปดึงธงนิกะได้เสมอไป ชัดนะ ใช่ จังหวะฆ่ามี จังหวะโดนฆ่า มึงก็มีเหมือนกัน ดังนั้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองเทียบว่าถ้าเอาคิงไปเจอนิกะ อ่ะ โอกาสฆ่าเยอะกว่า อาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ยิ่งถ้านิกะพลาดเคาน์เตอร์ จบคือตาย หมัดเดียวคือหลับนะครับ เอาให้ชัดนะ ผมเลยบอกว่ามันไม่ได้แบบเจอกัน มัน มันเล่นได้ แต่มันไม่เจอกับนิกะ มันไม่ได้บอกบอกว่ามันจะฆ่าได้หรือแย่งธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนยามาโตะนี่ไม่ต้องพูดเลย เกมไหนคิงเยอะคือมึงรอด แต่เกมไหนนิกะเยอะ มึงเก็บอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเล่น ดังนั้นเลยสรุปตรงนี้ว่าสีน้ำเงินเป็นสีที่ไม่น่าเล่นมากที่สุดนะ ตัดออกไปก่อน มา ในส่วนของสีแดงกันบ้างครับ สีแดงเนี่ยคือผมบอกกันตามตรงก่อนนะ ว่าสำหรับผมเอาแบบที่ดีเนี่ย เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่คิงตัวนี้ แต่เป็นคิงหมัดนะ ย้ำตรงนี้ก่อน อันนี้คือคู่สีที่ดี อ่ะ เดี๋ยวมีคนงง ผมบอกให้ครับ สมมุติถ้าเกมไหน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เอาแบบตัวละครที่เจอเยอะๆเนาะ ช่วงนี้เจอโซโลเยอะ แม่ใหญ่เลย โซโลฆ่าแม่ใหญ่ยากมาก ยากมากๆยกเว้นจะเจอโซโลที่ใส่การสถานะไฟเผาแต่แต่ก็น้อยคนที่จะใส่เช่นแบบคุณล็อกมันน้อยมันน้อยมันแทบจะไม่มีใครทำเลยมันน้อยดังนั้นเนี่ยถ้าเจอโซโลเมื่อไหร่เอาแม่ใหญ่ลงไปเล่นเลยครับ แต่ถ้าเกมไหนเจอนิกะเยอะหรือเจอทั้งนิกะทั้งคิดรอเยอะเล่นคิงหมัด แม่งฆ่าได้ทุกตัว ผมเลยบอกว่าไอ้คู่นี้คือโอ้โหสีแดงแม่ง meta เชี่ยๆอันนี้ยอมรับตรงๆนะคือ จริงๆเนี่ย meta ในรอบนี้มันต้องเป็นสีน้ำเงิน ถูกปะแต่จากที่กูดูนี่มันเหมือนสีแดงยังไงก็ไม่รู้อ่ะเพราะคิงเนี่ยแม่งฆ่าสีเขียวได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นแชง อย่างแชงเนี่ยเจอแม่ใหญ่มันก็ฆ่าลำบากใช่ปะ คือแม่งแม่งใช้เวลานานมากอ่ะแล้วพอเป็นคิงหมัดนะย้ำคิงหมัดเจอแชงแม่งฆ่าได้ปะฆ่าได้ถูกป่ะอาอย่างคิงเจอนิกะบอกเลยแม่งหวานเจี๊ยบ ชัดเจนนะครับคิดรอล่ะโอ้คิงหวานเจี๊ยบอีกแล้วแทบจะทุกตัวเลยอ่ะเอาใหม่สมมติว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีคิงเยอะ เราไม่เล่นคิงก็ได้ใช่ป่ะเราเล่นแม่ใหญ่ก็ได้ซึ่งแม่ใหญ่รับมือกับคิงได้ดีมากเอาเอากันตรงๆก่อนคิงฆ่าแม่ใหญ่ลำบากไหมส่วนตัวมองว่า ค่อนข้างไปในทางลำบากนะเพราะหมัดเดียวมันไม่ตายแล้วถ้าติดไฟเผาเมื่อไหร่นะตีแม่ใหญ่แม่งเลือดเด้งอีกก็คือตีไม่เข้านั่นแหละ ชัดเจนนะครับผมเลยบอกว่าไอ้คู่นี้คือ โอ้โหคือมึงดับโตมามึงแทบจะฆ่าได้ได้ทุกตัวแล้วอ่ะคุณลองนึกภาพใหม่นะเกมไหนนิกะเยอะกูเลือกคิงเกมไหนมีคิดรอหรือนิกะคู่กันกูก็เลือกคิงเกมไหนมีโซโลเยอะกูเลือกแม่ใหญ่ แม่งแบบ เห็นปะอ่ะเกมไหนมีคิงเยอะกูก็เลือกแม่ใหญ่ เห็นปะคือคือมันเป็นคู่สีที่โอ้โห บวกได้ทั้งหมดอ่ะเออผมพูดงี้เลยดีกว่ามึงบวกได้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมีข้อยกเว้นให้นิดหน่อยว่าอ้าวแล้วถ้า ไม่มีแม่ใหญ่เล่นตรงไหนดีคำตอบคือโมเน่ โมเน่เล่นได้แต่ไม่เท่านะได้แต่ไม่เท่าแม่ใหญ่นะย้ำดีๆก่อนเล่นได้แต่ไม่เท่าแม่ใหญ่ย้ำอีกทีนะครับเพราะโมเน่เนี่ยสามารถรับมือกับคิงและโซโลได้ดีมากๆคือโซโลกับคิงฆ่ามันไม่ตายอ่ะยกเว้นโดนลุมนะครับยกเว้นโดนลุมนะถ้าโดนลุมคือกำแพงแม่งหายแบบไวมากครับแต่ถ้ามาหนึ่งหนึ่งคือแบบสบายเลยไม่มีปัญหาคือโซโลกับคิงฆ่าโมเน่ไม่ได้เลยพูดงี้ดีกว่าฆ่าไม่ได้ทุกกรณีด้วยนะจบนะถ้าไม่มีเอานี้แทนได้แต่ปัจจัยหลักคือคิงนั่นเองแต่คู่กันดีสุด สำหรับสีแดงจบ มาที่สีเขียวครับสีเขียวคุยกันตามตรงก่อนนะว่าตัวเล่นน้อยที่สุดแล้วสีแดงเนี่ยตัวเล่นเยอะแต่ว่านั่นแหละสีเขียวมันน้อยสุดเนาะดังนั้นเราลองนึกภาพถ้าเกมไหนเจอคิงเยอะสีเขียวอะเอาตัวไหนไปเล่น กับคิงคำตอบก็คือเซตโต้ครับถ้าเอาแบบว่ารับมือนะเพราะว่าผมเพิ่งเอาลงไปเล่นเนาะแล้วก็เจอคิงคารูธงมาหนึ่งทีเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หมายความว่าไม่ตายนะแล้วถ้าเซตโต้ใช้ skill หนึ่งเพื่อซัดปิวได้เมื่อไหร่ก็เด้งอีก สี่พัน ดอกหนึ่งอะนะเลือดอยู่ สองหมื่นหกพัน เด้งทีละ สี่พัน นะครับ สามถึงสี่พัน นะเด้งเด้งต่อรอบนะแล้วแม่งเด้งแบบทีๆเลยอะดังนั้นคิงฆ่าเซตโต้ยากแต่เมื่อหมายความว่าคิงจะฆ่าไม่ได้ จังหวะฆ่ามี นะมีคิงฆ่าเซโต้ได้มีจังหวะมีแต่น้อยถ้าเทียบ คิงเจอกับนิกะโอกาสตายสูงมากแต่เจอกับเซโต้นี่คือเรียกสัก เซโต้สักโอกาส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันได้เปรียบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้า ยังไงดีวะถ้าพลาดก็ตายได้อะเออเรียกงี้ดีกว่าแต่ถ้าเสริมตราบใดที่เสริมแกร่งอยู่คือไม่ตายอ่าเรียกงี้หรือตราบใดที่ทำให้คิงฟรีฟรี dodge แล้วอะ dodge อะ dodge เพอร์ perfect dodge แล้วมันฟรีสามฮิตอะมึงซวยกูบอกเลยถ้า perfect dodge เมื่อไหร่เซโต้มีโอกาสตายแต่ถ้า perfect dodge ไม่ได้ก็มีโอกาสฆ่าคิงได้เหมือนกันนะครับเพราะตีเข้านะลองมาแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปเลยสำหรับสีเขียว เล่นคู่นี้แหละเป็นยังไงนะครับถ้าเกมไหนคิงเยอะ เลือกเซโต้ ถ้าเกมไหนมี โซโล มีคิดรอ มีแม่ใหญ่เล่นนิกะหมดเลยเอาง่ายคือสรุปเลยเกมไหนเกมไหนที่โซโลเยอะเยอะคือสามตัวนะสองตัวขึ้นไปก็ได้ อย่าเล่นเซโต้ ให้เล่นนิกะ นะครับส่วนถ้าเกมไหนมีโซโลน้อยหรือไม่มีเลยเซโต้ god มากเพราะเซโต้แพ้แค่โซโลเท่านั้นคำว่า god ของผมอยู่ในวงเล็บเพื่อนในทีมต้องเป็นงานนะคำว่าเป็นงานคือ ไม่มาเสือกที่ธง แต่ถ้าเสือกที่ธงเมื่อไหร่ จบ ครับเกมนั้นมึงแพ้ครับอันนี้คือปัญหาของเซโต้นะมันมีวงเล็บนิดนึงว่าเพื่อนต้องรู้ว่าห้ามมายุ่งนะครับถ้ามายุ่งก็คือแพ้นั่นเองเอาล่ะทีนี้ผมก็จะสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับผมคือสีแดงครับ สุดๆละอืมอันนี้คือสรุปคู่สีให้แล้วนะจะบอกว่าเป็น tier list คู่สีเลยก็ได้ซึ่งดีที่สุดคือแม่ใหญ่คู่กับคิงหมัด แม่ใหญ่กลับมาอีกแล้วเหตุผลเพราะว่า รับมือได้หมดเลยครับนินิกะมันเยอะทุกเกมอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็น่าจะได้เล่นคิงหมัดเสมอ ถูกปะถ้าคิงหมัดตายอ่าเล่นแม่ใหญ่เป็นไม่ได้จะไม่ให้เลือกนะยกเว้นในเกมนั้นน่ะไม่มีนิกะเลย ถ้าไม่มีนิกะเลยหรือมีแค่ตัวเดียวอ่ะ เล่นแม่ใหญ่ได้เลยนะเพราะว่านิกะเอาแม่ใหญ่ลงยากไหมคำตอบก็ยากพอสมควรมันไม่ใช่แบบ ไปแล้วฆ่าได้เลยอ่ะยกเว้นมี skill หมัดวานอนอยู่แต่ถ้าไม่มีอ่ะ ก็ฆ่ายากนะครับเออลูฟี่ฆ่าไม่ใหญ่อาเส้นสมมติถ้านิกะ อ่าซัดซัดปิวพลาด โดนยิง beam นี่ก็เลือดเต็มเหมือนกันนะเอาเรื่องนะเฮ้ยมันมันไม่ธรรมดานะแต่ถ้าบางเกมเจอคิดรอถูกแล้วเราก็เล่นคิงผมถึงบอกไงว่า คู่แดงเนี่ย น่าจะเล่นคิงหมัดเป็นหลักอย่างที่บอกถ้าเกมไหนมีนิกะตัวเดียวเล่นไม่ใหญ่ไม่ผิด แต่ถ้ามีแบบนิกะคิดรอเยอะๆแบบนั่นแหละจัดเต็มแต่เกมไหนแบบมีโซโลเยอะๆเล่นไม่ใหญ่เห็นไหมคือคือมันเป็นคู่ draft ที่ บวกได้บวกได้ทั้งหมดเออผมผมเรียกงี้ดีกว่าสำหรับสีแดงนะแม่งบวกบวกได้หมดจริงดังนั้นผมเลยมองว่า meta ในรอบนี้น่าจะเป็นสีแดงนะ <laughs> คือไม่น่าใช่สีอื่นละอันนี้คือจากที่ คำนวณและเล่นมาเองผมว่าสีแดงอ่ะอันนี้คือคำตอบที่ผมให้ได้ดีที่สุดแล้วถ้าใครมีคู่นี้คือมึงไต่แรงสบายนะครับอ่ะแต่ว่าทีเนี้ยเพิ่มเติมก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมบอกเพิ่มเติมนะว่าสำหรับบางคนเฮ้ย แต่ว่าไอ้พวกอันนี้คือจะรีแรงอยู่แล้วนะเลยต้องเอาให้ดูจะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะครับ เฮ้ยแต่ว่าแบบอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นนิกะอยู่เลยนะเว้ยอะไรเงี้ยอ่า เอาไว้ใช้ก่อนเดี๋ยวไปที่ปาร์ตี้นะแล้วดูเนี่ยสีแดงเห็นป่ะผมบอกแล้วสีแดงนะ อันนี้แดงนะเอาให้ดูสิบอันดับแล้วกัน นี่เห็นป่ะคิงคู่อัลเบิร์ตก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้เหมือนกันถ้าเกมไหนมีคิงเยอะกูเล่นคิงเลย <laughs> อันนี้คือติดคิงไว้เอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด อันนี้เอาให้ดูนะ นี่แดงนะเอ้ยเขียวน้ำเงินอ่ะอย่างนี้แต่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะสองสองสีผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบก่อนหน้านี้จะเห็นชัดเจนว่ามีแต่นิกะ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 หมดเลยเห็นป่ะสิบคนอ่ะแปดคนไม่นิกะหมดเลยแต่มาแผ่นเนี้ยคุณลองดูดิเฮ้ยคู่นี้ก็ได้คู่นี้ก็ได้ถ้าเกมไหนมีนิกะเยอะก็แต่ลำบากว่ะ <laughs> คือผมมองว่าสีน้ำเงินเนี่ยปัญหาคือเจอแชงถ้าเกมไหนมีแชงมามึงจบเลยนะจบเลยคือเกมนั้นเล่นเล่นไม่ออกผมพูดงี้เล่นออกยากมาก อ่าคู่นี้ก็ได้เหมือนกันน่ะนิกะเยอะเล่นนี้ใช่ไหมมีนิกะน้อยๆก็เล่นนี้ อ่ะไปต่อไปต่อ คือมันไม่เหมือน patch ก่อนอะ patch ก่อนจะมีแต่นิกะเนี่ยสีแดงละเห็นปะคู่แดงแล้วเนี่ยแล้วผมบอกคู่นี้โคตร god god ที่สุด ซับเท่าไหร่มึงก็ไต่สบายพูดงี้เลย god ที่สุดแล้ว อันนี้คือผมคิดเองนะแล้วก็มาเจอเห็นปะเนี่ยสรุปแม่งกลับไปตอนคู่ต้นปีเฉยเลยอะแดงครับคู่แดงคิงแม่ใหญ่อะเห็นปะ นี่เห็นปะ เบอร์ดี้ยังเล่นอะเห็นปะแล้วแล้วแล้วดูเบอร์ดี้ดิเห็นปะ แม่งแบบโอ้โหคนนี้แม่งไต่แรงประจำอยู่แล้วคนนี้เชื่อเธอผมไม่รอเล่นนะก่อนที่ผมทำคลิปนี้ผมยังไม่ได้มาดูนะแต่ผมเชื่อว่านิกะน่าจะน้อยลงและจริงอย่างที่กูที่กูคิดเป๊ะๆเลยอ่ะ คุณลองคิดอัตราดิสิบคนอ่ะสีแดงล่อไปสี่อ่ะ เกือบครึ่งแล้วอ่ะ เกินครึ่ง <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมสีแดงเกินห้าคนอ่ะผมก็เลยบอก สีแดงชัดๆเมตาแดงชัดๆคือไต่แรงดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นอ่ะคู่คิงเนี้ยก็ดีเพราะว่า ปัจจัยณปัจจุบันเนี่ยคนเล่นคิงวิ่งน้อยมากดังนั้นถ้าทีไหนมีคิงวิ่งส่วนใหญ่จะได้ธงกลางก่อนและนิกะจะไปเติมแต่จะตายเพราะโดนคิงฆ่า แต่ถ้าเราเล่นตายเมื่อไหร่เราก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นแม่ใหญ่แล้วไปอยู่ธงกลางอีกฝ่ายมีคิงฆ่ากูไม่ได้ทุกกรณีถูกปะควีนอย่างเงี้ยโหแม่ใหญ่แล้วมือสบายมาก ผมเลยบอกไงว่า patch เนี้ยมันเป็น meta แดงไปแล้วและย้ำอีกทีว่าก่อนทำคลิปนี้ผมไม่ได้มาดูสิบอันดับนะ เอาให้เห็นกันจะๆว่ากูไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้คือคิดเองแล้วแม่งจริงอย่างที่คิดนี่ก็สีแดง อ่ะคู่นี้ได้ คู่นี้ก็ได้เกมไหนเจอนิกะเยอะเล่นแม่งเลยแต่ว่าโซโลเนี่ยถามว่าแพ้ตัวไหน ก็นิกะนั่นแหละเพราะถ้าเกมไหนเจอนิกะ สองสาม ตัวโซโลเล่นไม่ออกนะแต่ถามว่าถ้าเจอนิกะเยอะแม่งก็เล่นควีนแทนอ่ะผมเลยให้เออเอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เพราะถ้านิกะเยอะควีนแม่งแบบเพลินมากเนาะดึงธงเพลินๆเลยอะแต่นิกะเราเจอเยอะอยู่แล้วเนาะ อิอิดาชิอ๋ออิดาชิ แต่ก็แดง อ่าเห็นไหมถ้าเป็น patch ก่อนจะเป็นคู่นี้สิบอันดับแรกจะเจอคู่นี้เยอะมากเจ็ดในสิบ เจอเจ็ดในสิบนะห้าในสิบมึงเจอแน่เจ็ดในสิบก็เจอตอนนี้ล่วงอยู่ที่อันดับสิบเอ็ด สิบสองไปแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าคลิปนี้ผมน่าจะบอกกันชัดเจนนะเห็นป่ะเห็นป่ะล่วงฮะ เกินเกินสิบไปอ่ะจะเป็นคู่นี้แต่ถ้าเป็นคู่นี้ใน patch ก่อนก็คือดีเนี่ยดูดิ sup แบบนี้เมื่อยังไต่ขึ้นมาได้อ่ะ overboost สี่ ผมบอกแล้วว่าคู่นี้แม่ง god จริงอ่าน่าจะชัดเจนเนาะสำหรับตอนนี้เล่นตัวไหนดีคู่ไหนดีก็น่าจะได้คำตอบคลิปนี้คือต่อชัดเจนนะส่วนใหญ่ผมจะจัดเป็น tier list ตัวละครแต่รอบนี้อาจจะมาแปลกหน่อยคือจัดเป็นคู่สีไปเลยเพราะว่า เกมมันเริ่มมีการ draft ตัวละครมาละดังนั้นก่อนที่เราจะชนะหรือแพ้เนี่ยบางครั้งเอ้ยทีมแม่งห่วยแม่งเล่นกันไม่เป็นงานสายหมัดเอ้ยสายโล่แม่งบู๊กันอย่างเดียวแม่งไม่กันธง ดังนั้นดีที่สุดคือเราอ่ะควร draft ตัวละครให้เยอะที่สุด เวลาที่เจออีกฝ่ายเล่นปุ๊บมึงเลือกตัวมาดักก่อนตั้งแต่แรกโอกาสชนะ มีสูงมากเพราะว่าเราพึ่ง เพื่อนร่วมทีมไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือพึ่งตนเอง และเล่นตามหน้าที่อันนี้คือสิ่งที่ทำได้แต่อย่างน้อยคือเป็นการเพิ่มโอกาสในการชนะให้มากที่สุด นั่นเองนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปแล้วกันเนาะ
และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม